สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาทุกคนที่รับชมเบิ่งคลิปวิดีโอของทิดบ่างเนาะ มื้อนี้ก็ทิดบ่างหาไปซื้อน้ำเนาะไปซื้อเลาะซื้อแถวตะแล้วมันมีได้ก็เลยว่าไปบ้านเล่า ไปซื้อมาไปถวายอยู่อันนะวัดป่าเพิ่นเฮ็ดบุญนะเนี่ยทุกคนคลิปนี้ก็ลงซ่าแน่เด้อทุกคนเด้อ ลงซ่าย้อนว่าการตัดคลิปของเฮานะมัน มันซักซ่าแน่จักหน่อยเนาะโทรศัพท์มีค่อยอำนวยแน่เนาะ ก็เลยว่าซ่าแล้วก็ทิดบ่างก็พร้อมด้วยน้าสาว อ่าน้าสาวร้อยแล้วก็พร้อมด้วยป้าแดงเนาะน้าสาวร้อยก็ห้าแพ็คป้าแดงก็สามแพ็ค ทิดบ่างหาห้าแพ็คแล้วก็ป้าแดงหาน้ำก้อนเท่าเลย
สองหนึ่ง
ซอบหนึ่งสาวร้อยเด้
สอง
สองซอบเนาะไปถวายอยู่พุ่นแล้วก็คลิปนี้เพื่อเลยเบิ่งแล้วก็อนุโมทนานำกันกดไลค์กดแชร์เนาะ อนุโมทนาบุญนำกันทุกคนคลิปนี้ก็นี่เลยน้ำเขาก็ซื้อมาเรียบร้อยมีแต่เฮาสีพาไป ถวายน้ำเนาะกับไปท่าติดตามเบิ่งนำกันเด้อบรรยากาศแต่น้อยเฮาก็ สิได้เอาน้ำก้อนไปเนาะเมื่ออาบน้ำอาบในก่อนแต่ดึกแต่ดื่นพุ่นแหละไป
เอาอีกก็ได้ เป็นหาแต่
อันนี้มันแพ็คหนึ่งสิบสามพัน กะที่บ้างกะสิบอันน่ะห้าแพ็คสร้อยกะห้าแพ็ค แล้วก็ปลาแดงอีกสามแพ็คพอดีรวมทั้งหมดแสนหกสิบเก้าพันทุกคน เนาะเนี่ยเขาจะเอาไปถวายอยู่วัด ป่าแล้วก็ไปติดตามรับชมเบิ่งนำกัน
หากระเกียมสีเฮ พอทานรักคำเตียงไป ที่วัด
ฮะ
วัดป่า
อันนี้สาวพี่น้องคุ้มใหม่เพิ่นได้ห้างหากาเกมเนาะ
แมน
สิได้เสื้อติดทุงประดับประดารถไถ
ขึ้นคาราวานรถไถเด้อ
คาราวานรถไถบ้านแต่แล้วเมื่อจะคันก็ลมหมด ลมหมดหกคันเด้อแต่แล้วเมื่อ เพิ่นกำลังเอามาประดับประดาอยู่วัดพี่แหละ
แล้ว
นี่ เพิ่นเอารถลงมาเรียบร้อยแล้วได้เพิ่นก็ประดับประดาโอ้ตอนแห่นี่คือสิอลังการขนาดเลยได้นี่ พร้อมหน้าพร้อมตาเท่าแก่แนวโหมลงมาวะนี่ นี่
เออแห่แห่คือว่า
ถ้าติดตาม
เลยว่าหน่อยเดี๋ยวต้องมาเจ้า
เออ บ้านแต่แล้วเมื่อกะหกคัน แล้วก็บ้านอื่นนี่เนาะบ้านอื่นๆได้จักคันมาเนี่ย
แหละมีบ้านเราโดนแดงกับสิอามาอีก
โอ้
คนก่อหน้าใต้
คน
แล้วก็กลุ่มสิบสี่
สิบสี่
ก็สิ หลาย
ว่าแล้วนี่อยู่ในเขตตะแล้วเนาะ
แม่แหละในเขตตะแล้ว
ตะแล้ว โอ้สิประมาณ
หนากันเบิด
มาทุกคนเลยฝากไลค์ทุกคน เป็นกำลังประดับประดาเสื้ออยู่เนาะในถ้าติดตามตอนต่อไปนี่ฮะ อันนี้พี่น้องคุ้มใหม่คุ้มเก่ากับเฮาสิไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าเพิ่นประดับนั่นเลย
โอ้มันคือว่าคุ้มพาเลยนี่นะ
มาให้นะไปเบิ่งอยู่บ่อนนั้นโตคุณไสมัดนะ
สาธุ
แก้วทานทิพย์เด้อ ได้เมนูได้สู้ผู้งามเด้อ
ตอนนี้เนาะ แขนต้นสามัคคี แขนต้นสามัคคี
หกพัน
ไปแห่นั่นแหละ
ซื้อวัดก็ใส่ซื้อวัด จะพวกขับรถนะ
เนี่ยมาแล้ว
ซื้ออีบอก
ว่ามีที่มีเพียงแล้ว
ได้จะขันแล้วพ่อใหญ่เป้ม
หก
หกขันแล้วเนาะ
นนค่ายคันหนึ่ง
นนคายขันหนึ่ง
เป็นเจ็ดคันแหละ
ประดับประดา
จะคันอ่ะเออใส่ไปไปบันมันไหนใส่เบิด
เอาด้วยเถิด
บอกก็อาย อาย
และก็บริการมีเจ้าภาพเจ้าสนามาต่ออีกเนาะ ล่างครับทิ้งต้น ทิ้งต้นแต่ละย่าไม่เห็นทิ้งต้นต้นที่แขนปัจจุบันนี่แหละกำลังให้เจ้าน้อยใส่ต้นอยู่อีกต้นหนึ่งยังอยู่ก้นรถอยู่ ยังมาบ่ฮอดยังอยู่รถอีกคันหนึ่งกำลังมาจากเมืองสวรรค์ อาจารย์กิจกรหรือว่าอาจารย์นายมาจากจำปาสักอาจารย์นอก เพิ่นเอาคันนั้นมา จะได้มา การเยี่ยมแล้วอีกอะไร ครูบาอาจารย์มาพบแล้ว มนต์ เป็นมนต์ครูบาอาจารย์มามาครับเพื่อจะย่อเพี้ยนเลยได้อีก
แต่ละขบวนการ ช่วงนี้การที่เดิน ไปแล้ว
กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว เอาเป็นแม่ไก่ แมวงูพอมาจากบ้านเพื่อนพ่อ ยัง เนาะสองหมื่นสี่
แม่ออกแสนมาจากบ้านพุ่นพ่อหนึ่งหมื่นกีบและพ่อออก เหินมาจากบ้านรัชชาติแก้วแก้วแก่นสถาแม่ออกน้อยบ้านพุ่นพ่ออุปโมทนา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเล ปมาเทนะ ทวารทเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมทุโน ภันเต มหาเทเลปมาเทนะ
ถูกเทียนโยมาไหว คุณครูบาอาจารย์ เนื่องในมื้อนี้เป็นมื้อ งานบุญเฉลิมฉลอง ท่านยท่านรักคำเกียงที่คายุโกอยู่ที่วัดป่า ยท่านรักคำเกียงที่คายุโก มื้อนี้ในวันนี้ขน้อย อ่าจะได้ ให้ทางพระอาจารย์จิตรกรหรือว่าทางพระอาจารย์นายได้นำพาคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นกกเป็นเงาเป็นเจ้า ปกปักรักษาลูกหลานเบิ่งแยงลูกหลานณสถานที่นี้ บ่ให้ท้วงบ่ให้ตื้มลูกหลาน นะ ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงหายทุกโศกโรคภัยอายุมั่นขวัญยืนให้มีโศกมีไซ แต่นี้ต่อไป
หาสภาญาติโยม อ่าคารวะ ว่าน้ำหลังผูกเลิก อาต่างนะโมพร้อมกันเนาะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตา
คารวะตา
ปฏิสันธาคารวตา
คารวะ
พุทธังรัตนัง
พุทธังรัตนัง
ธัมมังรัตนัง
ธัมมังรัตนัง
สังฆังรัตนัง
สังฆังรัตนัง
วิมุตติรัตนัง
วิมุตติรัตนัง
วิมุตติญาณัง
วิมุตติญาณัง
โทสังฆรัตนัง
โทสังฆรัตนัง
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ภาวารตเย
ภาวารตเย
นาคตัง
นาคตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราธา
ปาราธา
ธรรมทุโนพันเต
ธรรมทุโนพันเต
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วาจีกัมมัง
วาจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปะปัง
สัพพะปะปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
บาปโลภา
เพาะโลภะ
บาปโทสา บาปโทสะ
บาปพอโมหะ
บาปโมหะ
บาปปุราณกรรม
บาปปุราณกรรม
บาปปัจจุบันกรรม
บาปปัจจุบันกรรม
บาปปีนี้
บาปปีนี้
เดือนนี้วันนี้
เดือนนี้วันนี้
ยามนี้
ยามนี้
ที่พวกขน้อย
ที่พวกข้าน้อย
ได้มีความ
ได้มีความ
พังพา
พังพา
ประมาทได้ลงลืม
ประมาทได้ลงลืม
ต่อ
ต่อ
คุณพระอาจารย์ใหญ่
คุณพระอาจารย์ใหญ่
รักคำเจีย
รักคำเจีย
ทีฆายุโก
ทีฆายุโก
ขอแก่
ขอแก่
คุณพระอาจารย์ใหญ่
คุณพระอาจารย์ใหญ่
รักคำเจีย
คำเจีย
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ยกเสียยังโทษ
ยังโทษ
ออกจากธาตุจากขันธ์
ออกจากธาตุจากขันธ์
จากองคาวัยวะ
จากองคาวัยวะ
กายะและเนื้อตน
กายะและเนื้อตน
แห่งพวกข้าน้อย
พวกข้าน้อย
ขอให้พวกข้าน้อย
ขอให้พวกข้าน้อย
จงมีกายาจาใจ
จงมีกายว วาจาใจ
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ปราศจากมลทิน
ปราศจากมลทิน
นับแต่วันนี้เป็นต้นไป
นับแต่วันนี้เป็นต้นไป
บ่ให้มีบาปมีกรรม
บ่ให้มีบาปมีกรรม
บ่ให้มีเวรมีภัย
บ่ให้มีเวรมีภัย
บ่ให้มีอันตรายใด
บ่ให้มีอันตรายใด
ๆมาต้องเนื้อต้องกาย
ๆมาต้องเนื้อต้องกาย อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากาธรรมธรรมาเนววิปากานาวิปากาธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมา สังเกเลธาสังเกเลสิกาธรรมาสังเกเลธาสังเกเลสิกาธรรมาสาวิตกา
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ